โดยภาพรวมครึ่งวันนะคะทางเลขาธิการกกตบอกว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบร้อยไม่มีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งค่ะโดยนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกตแถลงว่าภาพรวมทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนมาตรการปราบปรามการทุจริตกกตได้มีการวางกำลังเข้มในพื้นที่ที่มีการแข่งขันรุนแรง สี่สิบสอง จังหวัดแต่ขณะนี้ยังไม่พบเรื่องของการซื้อเสียงซึ่งนายแสวงยืนยันค่ะว่าตามกฎหมายแล้วแค่เตรียมการจะซื้อเสียงก็ถือว่ามีความผิดแล้วนะคะแต่ก่อนหน้านี้อาจจะพูดสั้นแล้วก็เร็วไปหน่อย
ครับ
ก็เลยทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนแต่ก็ยอมรับว่าการจับตอนเตรียมเงินซื้อเสียงเนี่ยมันทำยากเพราะว่ากว่าจะมีการขอหมายค้นขอศาลออกหมายจับมันต้องมีพยานหลักฐานค่ะ
อืม ครับการเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้ก็มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้ารวมกว่า สองล้านสี่แสนคนในกรุงเทพเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนกว่า แปดแสนสี่หมื่น คนเขตที่ลงทะเบียนมากสุดอันดับหนึ่งก็คือเขตบางกะปินะฮะอันดับสองเขตจตุจักรอันดับสามก็คือเขตลาดกระบังนะครับย้ำกันอีกทีฮะคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมาไม่ได้ไม่สามารถจะใช้สิทธิวันนี้เลือกตั้งได้เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนไปใช้สิทธิ์วันที่แปดเลือกตั้งแปดกุมภาพันธ์นี้ได้นะครับเพราะว่าชื่อคุณเนี่ยถูกย้ายออกไปแล้วทำยังไงต้องไปแจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ต่อกกต.ภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับเพราะว่าถ้าไม่แจ้งผู้ที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยจะถูกจำกัดสิทธิทางการเมืองเช่นอะไรอ่ะรับสมัครเลือกตั้งไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกท้องถิ่นหรือว่าเข้าชื่อถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ไม่ได้นะครับ
ผู้ที่เลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้จะต้องเลือกสสแบบแบ่งเขตตามทะเบียนบ้านไม่ใช่เลือกตามสถานที่เลือกตั้งนอกเขตวันนี้ค่ะการเลือกตั้งวันนี้ก็จะได้รับบัตรสองใบก็คือบัตรสีเขียวเลือกตั้งสสเขตบัตรสีชมพูเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อนะคะได้ใช้สิทธิเหมือนที่บอกแล้วค่ะถึงห้าโมงเย็นส่วนการออกเสียงประชามติไม่มีการออกเสียงล่วงหน้านะต้องมาใช้สิทธิในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นเน้นย้ำค่ะว่าวันนี้เนี่ยหากว่าไปใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าห้ามสวมเสื้อที่มีสัญลักษณ์พรรคการเมือง
ครับ อืม
ห้ามใส่เสื้อที่แสดงหมายเลขพรรคหรือว่าหมายเลขผู้สมัครนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้คุณเนี่ยเข้าข่ายเป็นการโฆษณาหาเสียงมันผิดกฎหมายเลือกตั้งมีบทลงโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ